ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องหญิงสะใภ้อุดรนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสวนกันนะคะ นี่ค่ะ สวนเล็กๆของเรานะคะเริ่มจากตัวนี้นะคะ ต้นนี้ จะเป็นต้นเกาลัดนะคะเกาลัดไทยนะคะ ส่วนใต้ต้นเกาลัดตัวนั้นนะคะจะเป็นผักหวานนะคะคือตัวนี้ เนี่ยค่ะต้นนี้นะคะจะเป็นผักหวาน นะคะ อันนี้ก็เป็นผักหวานเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะต้นนี้ นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงพันธุ์กิมฮวงนะคะ นี่ค่ะพันธุ์ลูกใหญ่ยาวนะคะ อร่อยนะคะตัวนี้ ค่ะ วันนี้เรามาให้น้ำนะคะก็เลยพาทุกคนมาชมสวนค่ะสวนเล็กๆของเราค่ะเป็น อี พี แรกนะคะ ค่ะต้นถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น ต้นขนุนนะคะ ขนุนตัวนี้ จะเป็นขนุนพันทองประเสริฐ นะคะ ออกลูกดกมากเลยค่ะปีนี้นะคะ นี่ ดกมากค่ะ อร่อยนะคะเนื้อหนา ออกส้มเหลืองนะคะหวาน เนื้อแน่นค่ะ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นต้นเงาะนะคะ เงาะโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะเราตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะปลูก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชมพู่นะคะชมพู่พันทับทิมนะคะทับทิมจันทร์นะคะแดงหวาน นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมพู่เหมือนกันค่ะต้นชมพู่นะคะเราตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้ก็มาให้น้ำส่วนตัวนี้จะเป็นต้นน้อยหนานะคะส่วนมากจะเป็นน้อยหนาหนังนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกกันอย่างแออัดเลยค่ะเพราะว่าพื้นที่เราน้อยแต่ว่าเราชอบปลูกนะคะ แต่ก็ได้กินอยู่นะคะทุกคนนี่ค่ะ มีชมพู่ นะคะ นี่เงาะ แล้วก็เป็นมะม่วงค่ะอันนี้มะม่วงพันธุ์กิมฮวงเรามีสองต้นนะคะซื้อมาปลูกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นมะนาวนะคะมะนาวต้นใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วก็ดกนะคะ ดกมากค่ะ กินได้ทั้งปีเลยนะคะ ลูกมะนาวของเรา ดกมาก นี่ค่ะ ดกมากค่ะ ค่ะส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น ต้นอินทผลัมนะคะตัวนี้ อินทผลัมมีอยู่สามต้นนะคะไม่ได้ซื้อนะคะลูกค้าให้มานะคะก็เอามาปลูกนะคะส่วนตัวนี้เป็นมะละกอมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะนี่ ค่ะ ส่วนมะละกอต้นนี้ ต้นนี้พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะมันขึ้นเองนะคะเรากินแล้วเราเอามาเอาเม็ดมันมาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะมันก็ขึ้นเองเกิดมาเองนะคะแต่ว่าหวานมากเลยนะคะทุกคนหวาน ค่ะตัวนั้นก็ จะมีเป็นละมุด ละมุดนะคะตัวนี้ละมุด ละมุดของเรากำลังออกดอก ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกอัญชัน อัญชันนะคะ แล้วก็จะมี สับปะรดนะคะปลูกแซมๆกันไว้นะคะพอได้กินนะคะสวนเล็กๆของเราค่ะ นี่ค่ะ สับปะรด ปลูกแซมไว้นะคะ ตรงนู้นก็เยอะ นะคะสับปะรดส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้นเงาะอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูช่วง ปีหน้านะคะ ปีหกแปดนะคะจะเป็นลูกไหมนะคะ นี่นะคะแต่จริงๆเป็นเป็นดอกทุกปีนะคะแต่ว่าช่วงอากาศมันร้อนนะคะ มันไม่ติดนะคะหล่นหมดอันนี้ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น มะยงชิดนะคะมะยงชิดลูกใหญ่ค่ะ มีหนึ่งต้นนะคะเราเอามาปลูกไว้หนึ่งต้น ค่ะส่วนข้างๆกันนี้ค่ะใกล้ๆนี้ก็จะเป็นส้มส้มเขียวหวานนะคะ อ้อยนี้จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยคั้นน้ำ นะคะ อันนี้จะเป็นชมพู่นะคะชมพู่ซื้อมาปลูกใหม่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ปลูกใหม่ส่วนตัวนี้ก็เป็นส้มส้มเขียวหวานนะคะส้มเขียวหวานมีอยู่สองต้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นต้นเงาะอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นเงาะเราแถวนี้จะมีสามต้นแล้วนะคะของเราจะมีทั้งหมดนะคะที่เป็นต้นใหญ่ก็ประมาณห้าต้นนะคะ ค่ะตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะคะส่วนใกล้กันตัวนี้นะคะ ใกล้กันตัวนี้ก็จะเป็นชมพู่ค่ะชมพู่ทับทิมจันทร์ชมพู่ทับทิมจันทร์เรามีเดิมอยู่ต้นใหญ่สามต้นนะคะนี่ค่ะตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะคะ นี่ก็สับปะรด นะคะแล้วก็จะมีฝรั่ง ฝรั่งจะมีสามต้นนะคะ นี่ ฝรั่งของเรานะคะมีอยู่สามต้นมีพันธุ์ไร้เมล็ดกับ พันธุ์กิมจูนะคะ สับปะรด นี่ชมพู่นะคะ ชมพู่เราซื้อมาปลูกใหม่สามต้นนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ถึงปีนะคะ เพิ่งซื้อมาปลูกตอนหน้าฝนนะคะ ค่ะ ส่วน ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเงาะอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้สวยงามมากเลยนะคะ เขียวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีต้นส้ม แล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็สับปะรดนะคะ นี่ค่ะ ผักสวนครัวเราก็มีนะคะ พื้นที่เราไม่มีเยอะเราก็ปลูกเล็กๆน้อยๆนะคะ พอได้กินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแดงจินดานะคะ ทุกคน เป็นพริก แดงจินดานะคะ ปลูกไว้ แต่ว่ายังมีเบี้ยอีกนะคะ ยังไม่ใหญ่เราก็เลยยังไม่ได้เอามาลงปลูกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมะระนะคะ มะระจีนนะคะ ปลูกไว้อยู่สี่ต้น แต่ว่าต้นสุดท้ายนั้นจะเหี่ยวแล้วค่ะ เหี่ยวเฉาตายแล้วค่ะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ จะเป็นลำไยนะคะ ลำไย ตัวนี้ต้นพีช นะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฟักนะคะ ฟัก ลูกยาวๆนะคะ ปลูกไว้สองต้น อันนี้จะเป็นต้นหมากเม่าค่ะ หมากเม่าผลไม้ปลานะคะ ตัวนี้ก็มะม่วงนะคะ มะม่วงนะคะ อันนี้ต้นน้อยนา เบี้ยน้อยนานะคะ น้อยนาพันคลั่งนะคะ สีดำค่ะ เพาะเมล็ดไว้สองต้นนะคะ กับต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ต้นนี้ดูเหมือนใบจะไหม้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นส้ม ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ซื้อมาปลูก ลองซื้อมาปลูกค่ะ ส่วนต้น ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ส้มสายน้ำผึ้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใบมันหล่น เป็นลูกทุกปีค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าไม่ได้บำรุงมันไอ้นี่นะคะ ส่วน ส่วนอีกต้นหนึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นเงาะอีกต้นหนึ่งนะคะ เงาะเรามีอยู่ห้าต้นนะคะ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ประมาณเดือนธันวานะคะ เราจะลองงดน้ำดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ต้นนี้เหมือนจะใบสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะคะ เราจะ ลองงดน้ำดูให้มันเกิดดอกนะคะ แต่ว่าเราต้องฉีดปุ๋ยอะไรอีกก่อนนะคะ ค่ะ ส่วนของเรา นี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมของเราก็ลูก ดกมากเลยค่ะทุกคน ต้นเล็กๆ ต้นเตี้ยๆ นี่แหละค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวค่ะ ไม่คิดว่าจะได้กิน แต่ว่าก็ได้กินเฉยเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้นะคะ เมื่อวานนี้เด็ดไปลูกนึงแล้วค่ะ ลองดูว่ามันจะมีนวล ไหมนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะสวนเล็กๆของเรานะคะแต่ว่า แออัดไปด้วยต้นไม้ ผลไม้พืชผัก เลยนะคะทุกคน ค่ะ สับปะรด ค่ะเดี๋ยวนี้เราจะพามาดูผักสวนครัวของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่แปลงผักของเรานะคะ ตัวนี้ อันนี้ เราเพาะพันธุ์ไว้แล้วแต่ทีนี้ลืมค่ะว่าอะไรเพราะว่าเพาะไว้เยอะแล้วไม่ได้เขียนจดไว้นะคะถ้าไม่ ถ้าไม่ผักกาดขาวก็จะเป็นหัวไชเท้าเนี่ยค่ะนี่ค่ะสองแปลงนี้นะคะ เพาะแล้วลืมค่ะ ค่ะ เงาะของเราอีกต้นหนึ่ง นี่สับปะรด อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวกับถั่วลันเตานะคะ นี่ค่ะเราเพาะปลูกไว้ ไว้กินนะคะ อย่างละเล็กละน้อยนะคะ ค่ะอันนี้ชมพู่นะคะซื้อมาปลูกใหม่นะคะ นั่นอีก ต้นหนึ่งนะคะชมพู่เราซื้อมาปลูกใหม่สามต้นนะคะ ทีนี้ก็จะมีที่ซื้อมาใหม่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อ่าฝรั่ง ฝรั่งอันนี้ฝรั่งไส้แดงฝรั่งหงเปาสือนะคะไส้แดงซื้อมา สองต้น นะคะแล้วก็จะเป็นกิมจูอีกสองต้นนะคะ จะเป็นต้นนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นทางนู้น นะคะ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะพาทุกคนมาดูสวนนะคะสวนเล็กๆของเราแต่เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณค่ะ